Audio Jungle.
รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 นางปัทมา พืชสอน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแหน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรี เขต 2 โรงเรียนบ้านหนองแหน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลสัมพันตา อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหนองแหน จัดการศึกษามุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คำขวัญโรงเรียนบ้านหนองแหน สะอาด มารยาทดี มีวินัย ตั้งใจศึกษา บุคลากรในโรงเรียน ผู้อำนวยการ 1 ท่าน ข้าราชการครู 8 ท่าน ธุรการ 1 ท่าน จำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแหน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งหมด 110 คน นโยบายและจุดเน้น ประจำปีงบประมาณ 2567 ด้านที่ 1 รักสถาบันหลักของชาติ พระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ ขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย พัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ด้านที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย และหลากหลาย ส่งเสริมให้มีการต่อยอดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีความสุข ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในด้านสิ่งแวดล้อมและมีจิตสำนึก ด้านที่ 4 การส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ ต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น เป็นการส่งเสริมการอ่าน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน ด้านที่ 5 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีลักษณะด้านการทำประโยชน์ เพื่อส่วนรวม มีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยกระบวนการลูกเสือเนตรนารี ให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ด้านที่ 6 การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม จัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความจำเป็นพิเศษ นิเทศ กำกับ ติดตาม โดยความร่วมมือกับเครือข่ายในทุกภาคส่วน ด้านที่ 7 การจัดการศึกษาด้านความเป็นเลิศ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนตามพหุปัญญา พัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษ เช่นด้านคณิตศาสตร์ ภาษา ทัศนศิลป์ ดนตรี และกีฬา ถือเป็นการส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มความสามารถ ด้านที่ 8 เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของสถานศึกษาเพื่อให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย อบอุ่น เอื้อต่อการเรียนรู้ ดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่ 9 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาค พัฒนาระบบป้องกัน การเฝ้าระวัง การดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง เพื่อไม่ให้หลุดระบบของการศึกษา ด้านที่ 10 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่การปฏิบัติ พัฒนาสมรรถนะครู เทคโนโลยี สมรรถนะด้านภาษา พัฒนาครูให้รู้จักการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้านการบริหารงาน 4 ฝ่าย การบริหารงานวิชาการ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการ แผนพัฒนา และแผนกลยุทธ์ต่างๆของโรงเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีงานวิจัยทุกชั้นเรียน มีเอกสารประจำชั้นเรียน จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อรองรับการประเมินภายในและภายนอก การบริหารงานบุคลากร ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรของครูด้านวิชาการ โดยการอบรม ประชุม สัมมนาทั้งภายในโรงเรียนและหน่วยงานภายนอก มีการจัดทำรายงานการอบรม การให้การต้อนรับบุคคลที่มาตรวจเยี่ยมและติดต่อราชการ การบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีทะเบียนคุมเงินงบประมาณต่างๆ ได้รับจัดสรรงบประมาณอาหารกลางวันจากอบต.สัมพันตา การบริหารงานบริหารทั่วไป ประชุมวางแผนปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป ร่วมกับคณะกรรมการให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมาย พัฒนาซ่อมบำรุงรักษาอาคารสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆภายในโรงเรียน ประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านหนองแหนได้ดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้านการอ่าน การแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนของนักเรียนที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ตามประเด็นท้าทาย PA เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอน โดยมีวิธีการดังนี้ 1. มีการประชุม PLC วิเคราะห์ปัญหาประเด็นปัญหา และสร้างสื่อนวัตกรรม Best Practice เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอน 2. มีการนิเทศชั้นเรียน มีการทดสอบการอ่าน โดยการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมโดยใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ผลลัพธ์ ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เกิดทักษะการอ่าน การเขียนตามช่วงวัย ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข